สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา ทู อาร์ เอส Property สังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับผมวันนี้เราก็มีแปลงที่สวยนะครับ ที่จะนำมารีวิวทุกท่านรับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ในอำเภอหนองเสือนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทำเลดีนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับถนนรังสิตนครนายกนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงขนาดเล็กนะครับ ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ รายละเอียดที่ดินเป็นอย่างไรเดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาดูแปลงที่ดินนะครับ แปลงตรงนี้อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ในอำเภอหนองเสือนะครับ อยู่ใกล้กับ ถนนรังสิตนครนายกนะครับ อันนี้เป็นคลองสิบ เข้ามาจากคลองสิบสองนะครับไอ้ตรงนี้ถนนเลียบคลองสิบสองเข้ามาอีกสองกิโลนะครับ จาก ถนนรังสิตนครนายกนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาเข้ามาใน ซอยนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามาอีก หกร้อยเมตรนะครับเนี่ยแปลงที่ดินของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไปทะลุคลองแอนนะครับ ตรงนั้น ตอนนั้นก็จะมีปลูก นี่เขามาซื้อที่แล้วก็ปลูกเป็น ทำเป็นสวนเกษตรนะครับ ตรงนั้น เป็นโคกหนองนานะครับ ตัวนี้เรามีอยู่หนึ่งงานนะครับร้อยตารางวานะครับ เนี่ยแปลงที่ดินของเรานะครับ ตรงนี้ แปลงที่ดินของเรานะครับ จากตรงนี้ ก็หน้ากว้างก็สิบสองเมตรนะครับ ลึกเข้าไปก็ ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับสามสิบสามเมตรนะครับ เข้ามานิดนึงนะครับ ตรงนั้นก็มองเห็นนะครับ มองเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมานี่คือคลองสิบสองนะครับ ทำเลดีครับ ก็เหมาะสำหรับทำเกษตรนะครับ แล้วก็ ซื้อไว้สำหรับปลูกบ้านได้นะครับ ตรงเข้ามาก็เป็นซอยปลูกบ้านนะครับ ส่วน เลยไปของเรานะครับ เลยไปประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับ ตรงนั้นก็ เราก็จะทำสวนนะครับกำลังทำที่ ปลูกต้นไม้นะครับสำหรับปลูกบ้านพักนะครับ ตรงนั้น นี่ครับแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ของเราจาก หลักตรงนี้นะครับถึง หลักปูนนั่นนะครับ หน้ากว้างก็สิบสองเมตรนะครับ ซึ่งถนนนี้นะครับกว้างนะครับตรงนี้ก็เป็น ถนนกว้างแปดเมตรนะครับ กว้างเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ เป็นถนนอินคุกนะครับบดอัดอย่างดีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อน จะมีรถบรรทุกวิ่งตรงนี้ ไอ ของบริษัทปตทนะครับไปทำท่อตรงคลองแอนนะครับก็ใช้เส้นนี้วิ่งนะครับแล้วก็ทำ เขาทำถนนอัดบดอย่างดีนะครับ ไม่มีทรุดนะครับตรงนี้ มาตรฐานเลยนะครับ ต่อไปก็น่าจะมีคนมาปลูกบ้านนะครับเพราะว่าเขากำลังปลูกต้นไม้นะครับตรงมุมสุดนะครับ เดี๋ยวเราขับไปดูนะครับตรงนั้น ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ดินนะครับต่ำกว่าถนนก็ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ไม่ลึกนะครับแต่ก่อนก็เป็นที่นานะครับ อันนี้ลึก ยาวเข้าไปก็ ประมาณ สามสาม เมตรนะครับ อันนี้น้ำไฟ ก็ห่างนะครับก็ห่างจากถนน เข้ามาอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ แต่ตรงนี้จะมีเสาไฟนะครับแล้วก็ขอขยายเขตเข้ามาได้เลยนะครับ ขอขยายเขตเข้ามาได้เลย น้ำไฟนะครับเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ก็จะมีบ้านคนตรง หน้าซอยนะครับก็จะมีหลายหลังนะครับก็ เกือบเกือบถึงแปลงเราก็มี บ้านของพี่ผู้ชายนะครับ ที่เขามาปลูกบ้านแล้วก็ ทำเป็น ไม้ ล้อมเออไม่ใช่เป็นบอนไซขายนะครับแล้วก็ทำเป็น สวนเป็นคันคลองเป็นโคกหนองนานะครับสวยงามนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมขับรถพาไปชมนะครับก็ได้ พูดคุยกับแกแล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศธรรมชาติมากนะครับตรงนี้ ซึ่งทำเลตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกนะครับใกล้ๆเพียงสองกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ก็มาซื้อเก็บไว้ได้นะครับก็ สามารถมาทำ เกษตรได้นะครับ หรือใครจะปลูกบ้าน ก็เหมาะนะครับปลูกบ้านหรือทำเป็นโกดังนะครับเพราะว่าเดินทางสะดวกนะครับ ถนนเส้นนี้ใหญ่นะครับ รถสวนกันได้ เลยนะครับแล้วก็เป็นถนนที่ ไม่ต้องกลัวพังนะครับเพราะว่า บดอัดอย่างดีเลยครับตรงนี้ ถมไว้นานแล้วครับ แล้วก็เป็นหินที่หินก้อนใหญ่นะครับมาบดอัดนะครับ ตรงหน้าปากซอยก็จะมีรถ นี่ครับเราเลี้ยวเข้ามา ตอนนี้ก็ จะเป็นสวนนะครับแล้วก็เป็นนานะครับ สวยๆนะครับตรงนี้ ซึ่งสังเกตนะครับไอ้ตรงเสาไฟนะครับ ก็จะมีสายไฟอยู่นะครับ ตรงนี้เกือบมาถึงแปลงที่ดินนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไฟสามเฟสนะครับ ซึ่ง ถ้าใครใช้ไฟสามเฟสเฟสก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ต่อเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ เป็นไฟสามเฟสนะครับ แต่ถ้าใช้ไฟ เฟสเดียวนะครับ ก็คือต้องต่อมาจากถนนนะครับ ขอขยายเขตเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ก็ขยายน้ำขยายไฟเข้ามาได้เลยครับ ซึ่งเราก็ขายถูกๆนะครับ แปลงนี้เราขายเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทกันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับถนนรังสิตนครนายกนะครับ ถ้าใคร กำลังมองหา ที่สำหรับทำโกดังนะครับ หรือว่าทำปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านอาศัยอยู่ก็ได้นะครับ หรือว่าทำสวนทำเกษตรนะครับ ปลูก ต้นไม้ขายก็ได้นะครับ ก็ลองแวะมาดูนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับ ไม่เสียหายเลยครับ แปลงนี้ ถนนก็ถือว่าถนนดีนะครับ ตรงนี้กว้าง แปด เมตรนะครับ ถ้ามีคนปลูกบ้านก็น่าอยู่เลยครับ ตรงนี้ ไม่เปลี่ยวนะครับ ถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ แล้วก็ทำเลไม่พลุกพล่านนะครับ ไม่แออัด บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมลองขับรถ พาไปดูตรงท้ายถนนนะครับ ตรงนั้นเขาจะปลูกเป็นโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ตรงท้าย ถนนนะครับ ตรงนี้เป็นไอ้คลองแอนนะครับ คลองแอนระหว่างคลองสิบสองกับคลองสิบสามนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เขามา ถมที่แล้วก็ทำเป็นสวนนะครับ ตรงนี้ เสาร์อาทิตย์ก็จะมารดน้ำนะครับ อันนี้ เป็นต้นไม้ครับปลูกไว้ แล้วก็น่าจะปลูกบ้านนะครับ ตรงนี้ เพราะว่ามีอุปกรณ์ หลังคามีอะไรมา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ทำขุดบ่อนะครับ แล้วก็ทำเป็นคัน ดินนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับ ตรงนี้ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ อันนี้เราก็จะวิ่งไป ยังแปลงที่ดินแล้วเข้าไป หน้าถนน เลียบคลองสิบสองนะครับ
เราก็จะวิ่ง ตรงไปยังถนนเลียบคลองสิบสองนะครับ ตรงนี้ ก็ ซึ่งแปลงของเรานะครับ ก็จะผ่านแปลงที่ดินของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งแปลงที่ดินของเราก็อยู่หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ซึ่ง ลักษณะตรงนี้ก็คือถนนจะวิ่งไปยังคลองสิบสอง ก็คือ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่นะครับแปลงที่ดินของเรานะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้ สวยๆนะครับหนึ่งร้อยตารางวานะครับ หน้ากว้างก็สิบสองลึกเข้าไปก็ยี่สิบเอ้ยสามสิบสามเมตรนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับเลยแปลงของเรามานิดนึงนะครับก็จะเป็น ลักษณะเขาทำเป็นสวนนะครับเป็นโคกหนองนาของพี่ผู้ชายนะครับ ซึ่งแกก็ได้มาปลูกบ้านอยู่นะครับตรงนี้ช่วงช่วงโควิดนะครับก็ได้มาปลูกบ้านนะครับ แกยังไม่ได้ขอบ้านเลขที่นะครับตอนนี้ ก็เริ่มมาปลูกผักปลูกต้นไม้นะครับนี่นี่นะครับผมก็ไปถ่ายได้นิดนึงนะครับตรงนี้ ลักษณะแกทำเป็นโคกหนองนานะครับสวยเลยนะครับเป็น น้ำ ในคลองนะครับแล้วก็ ด้านคูด้านคันคลองก็จะปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ถัดจากแปลงแกก็จะเป็นแปลงอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ปลูก สวนนะครับทำสวนเป็นสวนกล้วยนะครับ ครับเลยมานิดนึงก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็จะไปออกถนนเลียบคลองสิบสองนะครับ ซึ่งด้านหน้าปากซอยนะครับตรงนี้ก็จะมีบ้านคนนะครับตรงนี้ มีบ้านคนหลายหลังนะครับเราเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ อันนี้เป็นถนนเลียบคลองสิบสองนะครับฝั่งทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปอีกสองกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทำเลดีนะครับตรงนี้ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้นะครับก็อยู่ใกล้ สถานที่สำคัญต่างๆนะครับส่วนฝั่งขวามือ ใกล้ๆกับถนนรังสิตนครนายกก็เป็นเทศบาลเมืองสนั่นรักษ์นะครับนี่นะครับขวามือก็เป็น เทศบาลเมืองสนั่นรักษ์นะครับก็อยู่ใกล้ศูนย์ ราชการนะครับ ก็ ทำเลที่ตั้งแถวนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับไอ ทางโรงเรียนสารสาสน์นะครับก็คือโรงเรียนสารสาสน์ก็อยู่คลองสิบนะครับ แล้วก็เป็นคลองสิบเอ็ดคลองสิบสองนะครับ นี้ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับ ถนนรังสิตนครนายกนะครับจะวิ่งไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับตรงนี้ปีห้าสี่ก็น้ำไม่ท่วมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับแปลงที่สวยราคาถูกๆนะครับ แปลงขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะครับ เราขายเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทกันนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าราคาถูกเลยนะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นทำเลดีนะครับตรงนี้ ก็เหมาะนะครับสำหรับปลูกบ้านหรือทำทำสวนทำโกดังก็เหมาะนะครับหรือว่าทำโรงงานเล็กๆก็เหมาะนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับไฟสามเฟสเลยนะครับมีไฟสามเฟสใกล้ๆเลยนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ